สวัสดีทักทายค่ะเพื่อนๆ มาชมดอกไม้ท้องฟ้าสวยค่ะ ข้างทางตื่นตาตื่นใจค่ะ ช่วงนี้ดอกไม้บานค่ะ สวยมากๆค่ะทุกคน ก็เมฆก่อตัวเยอะเลยค่ะ อาจจะมีฝนก็ได้ค่ะวันนี้ มีโอกาสได้ออกมา จะเป็นด้านข้างของตุปะเตมีค่ะทุกคน เป็นสนามกอล์ฟของทอค่ะ ใหญ่โต ชมไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ ก็จะเป็นช่วงเนาะดอกไม้ บางช่วงก็ไม่มีค่ะ เนี่ย ต้นอะไรก็ออกดอกไปหมดอะ ต้นที่เราไม่ทราบชื่อ <laughs> ตรงนี้ก็ กั้นไว้สำหรับสนามกอล์ฟนะคะเพื่อนๆ ผ่านสนามกอล์ฟ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้าก็สวยงาม ไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะเข้าถนนเล็กนิดนึงค่ะ รถสวนกันแบบต้องระวังเลยค่ะ เล็กมาก นี่เลย น่าจะเป็นบ้านเก่าแก่ของคนที่เขาอยู่มานาน ต้องค่อยๆไปค่ะ มีจักรยานชาวบ้าน ต้องขับด้วยความระมัดระวังนะคะ ถนนเส้นนี้ เพลินๆค่ะเพื่อนๆ เพลินหูเพลินตา มีรถสวนมาก็ ต่างคนต่างก็ระวัง เขาก็ระวังเหมือนกันค่ะ มีทางโค้งด้วยนะทุกคน ก็จะขับผ่านวัดนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถนนตัดผ่าวัด ผ่าตรงแบบ อีกฝั่งหนึ่งของวัดนี่ก็จะเป็น พระพุทธรูปนะ รูปปั้นรูปเหมือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นศาลาเป็น โบสถ์นะคะ ก็ต้องระวังอีก นี่ก็ประตูทางออกค่ะ คือทางออกทางเข้าก็มีสองด้านเนาะ ถ้าเรามาทางนู้นเราก็เข้า เราก็ออกทางนี้ ถ้าเรามาทางนี้เราเข้าทางนี้ก็ออกทางนู้น <laughs> สับสน ออกแล้วค่ะ เลี้ยวซ้าย ไปได้หลายทางค่ะ ตรงไปก็ได้ค่ะ ก็สวยงามเนาะ ฟ้ากระจ่างใสมากวันนี้ นี่เลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม นานๆได้มาพูดคุยกันค่ะ ค่ะ ผ่านหลายหมู่บ้านมาก